เอ๊ เราก็ได้มาแล้วนะคะ
สตรอเบอรี่ไหมคะ
เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านต่อดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่บ้าน แต่ว่าวันนี้เรายังไม่กินเนาะ เดี๋ยวเราขอดูหน้าตามันดีๆหน่อยสิ
NichaNeya Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย ทุกคนจำเราได้เปล่าเราเป็นไก่โอ๊กไง จำได้ใช่ไหมคะ ว้าว วันนี้เรามีภารกิจให้สองพี่น้องนะ ช่วยเหลือเราหน่อย เราเนี่ย อยากกินขนมอร่อยอร่อยอ่ะ ขนมอร่อยอร่อยอ่ะ มีเปล่า อยู่ที่ไหน ในเซเว่นเหรอ ไปตามล่าหาขนมอร่อยอร่อยให้เรากินหน่อย เรากำลังหิวเลย
เอาขนมอันนี้ก็ได้นะ
ไปเลยไปเลยไปดูสิไปดูสิ เราจะไปดูขนมอร่อยอร่อยกันนะคะ ไปหาให้พี่ไก่โอ๊กกินหน่อยสิ คนละ1 ชิ้น2 ชิ้นก็ได้ อุ๊ยจะกินไข่ตัวเองอีกแล้วเหรอ เคยกินแล้วอ่ะ เราเบื่อแล้วว่าเราอยากกินอย่างอื่นนะ มีอะไรให้กินบ้าง เนี่ยเหรอ ขนมปังเหรอ อุ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วย มีเยลลี่สตรอเบอรี่ด้วย ไหนไหนขอดูหน้าตาหน่อยสิ โอ้ พี่เนย่าซื้ออะไรให้เรากินอ่ะ ขนมปังเหรอ ขนมปังอะไรอ่ะพี่เนย่า
มันเป็นขนมปังหายากนะ หาแบบ หายากมากเลยนะ
จริงเหรอ แล้วมันจะอร่อยไหมอ่ะ
กินอันนี้ไหม
เว้ย เพื่อนเราคืออะไรอ่ะ อ๋อ ว้าย ตายแล้วจะกินตีนไก่ตัวเองเหรอ อุ้ย ได้อะไรให้เราอ่ะ เอาชิ้นเดียวก็พอมั้ง ทำไมต้องซื้อเหมือนกันให้เราอ่ะ กลัวเราจะไม่อิ่มหรือไงอะฮะ แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราตัวนิดเดียวเอง แล้วมีตังจ่ายกันหรือเปล่าเนี่ย ซื้ออะไรให้เราเนี่ย ฮะ ไม่มี แล้วใครจ่ายให้อ่ะ อ๋อเราก็ไม่มีตังค์หรอก เราอยู่แต่บ้านเนี่ย เราเฝ้าบ้านให้พวกเธอ พวกเธอไปเรียนหนังสืออ่ะ ไหนลองดูซิว่าที่เซเว่นเนี่ยมีอะไรน่ากินอีกไหมอ่ะ ลองดูซิ พาเราเดินดูหน่อยสิ NichaNeya ก็พาน้องไก่โอกเดินดูเซเว่นนะคะทุกคน ดูซิว่า พี่ไก่โอกอยากซื้ออะไรเพิ่มไหมอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ย ไหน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  สาหร่ายเหรอ จะเอาสาหร่ายให้เรากินเหรอ จริงเปล่าอุ้ยเราจะดีใจมากเลยไหมเนี่ย ไหนไหนสาหร่ายสาหร่าย ว้าว มันอร่อยหรือเปล่าล่ะ อร่อยเหรอ
มีสามอันด้วยนะพี่คะ
อุ้ยแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เราจะกินไม่ไหวอะสิ
แค่สองอันแล้วมั้งอันนี้ก็ใหญ่ตัวเท่าไก่
โอ้อันนี้ก็ใหญ่พอแล้ว
พอแล้วซื้อสามอันพอแล้ว
พอยังคะ
พอแล้ว พอแล้ว
โอเคแค่นี้ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเราขอตังค์แม่เธอให้นะให้แม่เธอจ่ายตังค์ให้นะ อ่ะไปจ่ายตังค์กันดีกว่า โอเค เอาไปจ่ายตังค์จ่ายตังค์เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
เดี๋ยว
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวเราเป็นเด็กดีเราต้องเข้าแถว โอ้ยเธอสองคนใจดีจังเลย เย้ เราก็ได้มาแล้วนะคะ
สตรอเบอรี่ไหมครับ
เดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านต่อดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปกินกันที่บ้านแต่ว่าวันนี้เรายังไม่กินเนาะเดี๋ยวเราขอดูหน้าตามันดีๆหน่อยสิ ไหนให้แม่เธอจับดูซิว่ามันเป็นยังไง
นุ่มมากเลยลองจับดูสิ
โอ้ มันเป็นสตรอเบอรี่นี่เอง
อันยัง
แล้วก็เป็นอะไรคะ
สาหร่าย
ไหนขอดูสาหร่ายสิคะ ขอดูสาหร่ายหน่อยค่ะ
ไก่เคยกินสาหร่าย
อ๋อมันเป็นเท่าสาหร่ายเถ้าแก่น้อย
สาหร่าย
อันนี้ขนมปังอะไรอะคะกินแล้วก็อ้วนใช่ไหม ไม่ได้อ้วนเหมือนพี่เนย่าหรอ ใช่ไหม โอ้ พี่เนย่าบอกว่าขนมปังหายาก กินแล้วก็จะหุ่นเหมือนกันเลยใช่ไหม
ถ้าบอกว่าของหายากจะได้ไม่อ้วน
อ่า ขนมปังปุ๊กปุยเหรอ
นี่ไง ปุ้งปุ้ย
อืม
ขนมปัง
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านยายต่อดีกว่าเนาะเราไปเที่ยวหาน้องกันก่อนดีกว่านะคะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องรีบไปธุระต่อนะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปกินกันนะบ๊ายบายฝากคลิปหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องณิชาเนญ่า Family
โอเคบ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ